สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่ค่ะตอนนี้ค่ะแล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft ดิใช่ค่ะเย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าม้า drop ของ OP ค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่าม้าเนี่ยจะ drop ของโหดขนาดไหนกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่ขวัญมีภารกิจให้กับตนเองด้วยนะคะ นั่นก็คือเรานะคะจะต้องต่อสู้กับ Wither นั่นเองโห Wither คือโหดมากเลยนะทุกคนนี่ โอเคก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะทุกคนว่าของที่ drop จากม้านะคะ จะต่อสู้กับ Wither ได้หรือเปล่านะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตัดไม้กันดีกว่านะคะ ขอหาอุปกรณ์ก่อนเออ เราจะต้องทำดาบไม้ค่ะทุกคนไปฆ่าน้องม้ากันก่อนนะคะ <laughs> ขี้เกียจทำของหินน่ะเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคนว่ามันจะ drop เป็นอะไรบ้างนะคะ จะ drop แบบว่าเป็นของโหดหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่พวกแร่นะคะ ทุกคนก็รอลุ้นกันครับ โอเค ตัดไม้เสร็จแล้วโห เราอยู่ที่ไหนเนี่ยทุกคนโหฝั่งนู้นเป็นทะเลอ๋อเหมือนว่าฝั่งนี้ก็เป็นภูเขา เหมือนว่าเราจะต้องเดินไปข้างหน้า เฮ้ย เห็นม้า ทุกคนเห็นม้าเปล่าเฮ้ย เห็นม้าแล้ว ชิลดิทุกคนอย่างเงี้ย มา ตอนนี้ก็มีไม้ด้วยนะทุกคน แล้วก็มีม้าด้วย วู้ฮู้ มีม้าอยู่แถวนี้ พวกแกอยู่กันเยอะไหมอ่ะ เฮ้ย ได้อยู่นะทุกคน หลายตัวอยู่ โอเค เดี๋ยวเรา craft กันเลยดีกว่านะคะ ทำโต๊ะ craft กันนะ แล้วก็พี่ว่าทำเป็นขวานดีกว่า เพราะว่าดาบมันไม่ค่อยแรงเท่าขวานนะ เอาจริงขวานแรงกว่าค่ะทุกคน มาอุ้ยน้องหมาฉันขอโทษนะ แต่แก drop ของโหดอะฉันต้องการของโหดอะดิ นี่แหละ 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 นี่แหละอุ้ย ฮะทุกคนได้ปีกมา ว้าว เราสามารถบินได้นะ แต่ว่าตอนนี้คือเราแบบว่าไม่มีพลุอะทุกคนก็บินไม่ได้เท่าไหร่นะ มีปีกเห็นว่าบินได้แค่นี้แหละ ไม่มีพลุอะเฮ้ย ได้ปีกมาเฮ้อโหดอยู่นะ โอเค ต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปฆ่าตัวต่อไปกันนะ อืม ขอของโหดหน่อย ขอของโหดหน่อย นี่แหละเฮ้ย ได้แอปเปิลทองมาสิบหกลูกค่ะทุกคน ว้าว นี่แหละ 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 โอ้ได้เค้กมาค่ะทุกคน แต่ว่า โอ้ เค้กอันนี้เป็นดาบค่ะทุกคน เป็นดาบแบบติดไฟนะคะ เลเวล ยี่สิบ คือทุกอย่างเลเวล ยี่สิบ หมดเลยนะคะทุกคน sharpness ก็เลเวล ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้ยา potion มาด้วยค่ะทุกคน เป็น potion strength นั่นเองนะคะ ก็คือบวก ยี่สิบเจ็ด attack damage อะทุกคน เวอร์ปะ อุ้ยเวอร์มากค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอทำขวานเพิ่มหน่อยละกันนะ เพราะว่ามันจะพังแยะ โอเค เราต้องหาม้าให้ได้เยอะที่สุดค่ะทุกคน เพราะไม่งั้นเราจะสู้กับ Wither ไม่ได้เลยนะ วู้สวัสดีน้องม้า นี่แหละ นี่แหละ ขอของคนหน่อย เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ โอ้ ได้เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นยา speed นะคะ แล้วก็เค้ก เออ ทำไมเราไม่ใช้เค้กตีอะทุกคน เค้กมันคือดาบอะ นี่แหละ อุ้ยอุ้ยเอาม้าไม่ตาย แต่ม้าติดไฟ อ๋อ มันไม่ตายในทีเดียวอ่ะทุกคน มันติดไฟอ่ะ เฮ้ย ดูดิ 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 เออ น้องม้าร้อนใช่ไหมล่ะ อุ้ยอุ้ยร้อนใหญ่เลย ร้อนใหญ่เลย เอ้า แล้วของก็ไม่ drop ด้วย โอเค เหมือนว่าเราจะต้องใช้ขวานเหมือนเดิมเลยทุกคน มีอีกไหมอ๋อ ตรงนั้นไม่ใช่ ตรงนั้นมันวัว เฮ้ย นี่ไง มีตรงนี้อีก อู้ ม้าสีดำ นี่แน่ นี่แน่ ขอของดีหน่อย อ๋อ เหมือนว่าจะได้ยา เอ่อ swiftness นะคะทุกคน ก็คือยา speed อีกแล้ว ไม่อยากได้ยา speed แล้วอยากได้ชุดเกราะโหดๆอะได้ไหมอุ้ยมีลูกด้วย ขอโทษนะเจ้าหนูน้อย เออ <gasps> โอ้ทุกคน รอบนี้ได้ Block of Diamond มา สิบหกบล็อกค่ะทุกคน แล้วก็ได้ปีกมาอีกแล้ว อยากได้พูอะตอนเนี้ย <laughs> มีแต่ปีกอะได้พูแล้วเนี่ย นี่แน่ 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 อุ้ยรอบนี้ได้ trident มาค่ะทุกคนโอ้ดีอยู่นะ trident แบบสะท้อนกลับปะเฮ้ย สะท้อนกลับด้วย ตีแน่ อุ้ยขอโทษนะที่ฉันจะต้องฆ่าแม่แกน่ะ อ๋อ แต่แม่แกแบบของดีอะนะอ๋อรอบนี้ก็ได้เป็นยา strength อีกแล้วค่ะทุกคน โอเค อ๋อ เรามีอาวุธต่อสู้ละ <laughs> เฮ้ย เจอฝูงม้าอีกแล้ว เยอะจังแถวนี้ แต่ก็ดีแล้ว ฉันต้องการม้าเยอะๆ ตีแน่ ตีแน่ ตายซะ อุ้ย รอบนี้ได้มาเป็น Netherite Boot ค่ะทุกคน แล้วก็ธนูด้วยนะคะ เป็น Infinity นั่นเองนะ ซึ่งเราจะต้องหาลูกธนูอ่ะทุกคน อ๋อ แล้วก็ Power Level ยี่สิบเลยอะเฮ้ย ของโหดมาก ของโหดมากค่ะทุกคน แต่ว่าไม่มีลูกธนูดิตอนเนี้ย โอ้โห มีแต่คนมีลูกสงสารจริงๆเลย แต่ว่าก็ต้องฆ่าพ่อแม่แกนะ ฉันต้องการของโหดอะดิ เอ้า นี่แหละ เอ้า รอบนี้ได้อะไรอะ ดูไม่ทันอะทุกคน แต่เหมือนว่าจะได้เอ่อเค้กมาอีกแล้วหรือเปล่า นี่แน่ นี่แน่ อู้ รอบนี้ได้ขวาน Netherite Axe มาค่ะอู้ damage เท่าไหร่ ยี่สิบจุดห้า เออไปบ้านทุกคน โอ้โห งั้นขวาน เอ้ย เราได้ขวานดิ เมื่อกี้เราพูดว่าขวานหรือดาบ ขวาน Netherite Axe มาค่ะ เออ นั่นแหละทุกคน เราได้ขวานมานะไม่ใช่ดาบ <laughs> งงเองแล้วเนี่ย โอเค แล้วก็ได้ Block of Emerald นะคะ มา สิบหก บล็อกด้วยนะคะอุ้ย ของโหดมาก มา มาสิครับ ตอนนี้เรามีแบบว่าขวานโหดแล้ว นี่แหละ อุ้ยตีทีเดียวตายค่ะทุกคนได้พูมา โอเค ตอนนี้ได้พูมาก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะบินได้นั่นเองนะทุกคน วู้เอ้ย บินยังไงแล้วนะพี่ลืม <laughs> พี่ลืมว่าบินยังไงแล้วเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวเราจะบินหาม้ากันนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เจอตรงนี้หนึ่งตัวเฮ้ยโอ้ยการลงนี่คือแบบว่าพี่เสียวมากเลยทุกคน พี่บินไม่ค่อยเก่ง <laughs> กลัวตาย โอเคฆ่าน้องดีกว่า นี่แน่อุ้ย drop Ender Pearl มาให้ สิบหก นะคะทุกคน อืม ได้อยู่ แต่แบบว่าอยากได้ชุดเกราะแบบเต็มอ่ะทุกคน ขอแบบชุดเกราะเต็มๆได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราบินหามาอู้ตรงนู้น ตรงนู้นมีม้าค่ะทุกคน ตรงนู้นก็มีม้าอู้หูฉันมาแล้ว เจ้าม้าทั้งหลาย อ่ะ มาถึงแล้ว นี่แน่อุ้ย drop อะไรอ่ะ อ๋อ ได้เป็น crossbow มาค่ะทุกคน แต่ว่าไม่มีลูกธนูอีกแล้ว <laughs> ไม่มีลูกธนูอีกแล้ว นี่แหละเจ้าม้า เอ้ย จะหนีไปไหน อ้าวรอบนี้ไม่ drop เหรอ ว้าเฮ้ย อ๋อ drop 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 รองเท้าอ๋ออืมหุ้ยแต่ซอมบี้ตีเราทีเดียวตายเลยนะทุกคน <laughs> เราคือโหดมาก โอ้ ตอนนี้ได้รองเท้ามาซ้ำอ่ะทุกคน ไม่เอารองเท้าเอาอย่างอื่นอ่ะ อ๋อ ได้ Eye of Ender มานะคะสองอัน เฮ้ย ม้าจะหมดแล้วนะ อุ๊โหได้เป็น Bottle of Enchant น้ำยา Enchant นั่นเองนะทุกคน นี่ไงลงเหลือมาอีกหนึ่งตัว มาเลย โอ้ทุกคนได้ธนูอีกแล้วอ่ะ ต้องหาลูกธนูอ่ะ ต้องหาฆ่า skeleton นะเนี่ย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะบินหาม้ากันดีกว่า เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันลาหรือเปล่า สวัสดีครับ ลากันไปก่อนอ่ะ อันนี้มันลาทุกคนมันไม่ใช่ม้า แต่ว่ามันจะฆ่าได้หรือเปล่า ก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วสิ มันคือลา <laughs> มันไม่ใช่ม้า โอเค หากันต่อค่ะทุกคนโอ้พื้นที่ตรงนี้คือแบบว่าน่าสู้กับ Wither สุดๆเลยทุกคนนี่ไง skeleton เจอละ ยิงฉันมาสิแอนี่ไงทุกคนได้ลูกธนูมาแล้ว ชิล นี่ชิลอุ้ยระเบิดทำไมตกใจ ตกใจหมดเออไปค่ะทุกคนไปหาม้ากันต่ออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจอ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 ม้าอื้อหือโอ๊ยเจ็บเจ็บโอเคมาฮะ เจอม้าก็ต้องฆ่าดิทุกคน หาของโหด โอ้โหแต่เหมือนของเราจะเต็มแพ้เดี๋ยวนะ มา น้องม้า นี่แหละ อุ้ย iron block ค่ะทุกคน ได้มาสิบหกบล็อกนะ พวกแรกเหมือนว่าจะ drop สิบหกเลยอะอุ้ยได้ obsidian obsidian ถ้าเกิดเราทำ obsidian แล้วก็ spawn Wither แล้วก็สู้มันในนั้นได้ไหมอะ <laughs> ช่างมันเถอะทุกคนเรามีปีกไม่เป็นไรหรอก มันบินแล้วก็บินตามแค่นั้นเองอ๋อได้ trident อีกแล้วค่ะ อันเดิมหรือเปล่า น่าจะเหมือนเดิมนะทุกคน คือตอนนี้พี่อยากได้ชุดเพิ่มนะ เออ พี่ไม่ได้ขออะไร พี่ขอชุดเพิ่ม ข้างบนนี้มีม้าอีกไหมโอ้ นี่ไงมีม้า หูม้าเยอะเลยค่ะทุกคนแถวนี้โอ๊ยอ่า ชิลชิลชิลอืมเฮ้ย นี่ไงทุกคนกางเกง netherite legging ค่ะ ไปใส่เลยกางเกงโหดอะบอกเลยพี่ว่าถ้าเกิดเราใส่เต็มชุดอะ Wither น่าจะสู้เราไม่ได้เลยอะอ๋อหน้าไม้อีกแล้วค่ะทุกคน หน้าไม้คือเราเยอะมากเค้กก็เยอะมาก ขออนุญาตทิ้ง คือมันเยอะเกินไปนี่นะ โอ้โหธนู <laughs> ยิงไกลไปนู่นเลย <laughs> นี่มีม้าอีก มีม้าอีก จัดการม้าตีแหละเอ้ย ได้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นยา อ๋อ potion of re เอ้ย ยารีเลือดค่ะทุกคน ยาดี ยาดี ยาดีอยู่ อ๋อ ไอ้ม้า นี่แหละอ๋อ Trident อีกแล้ว เหมือนจะไม่มีแล้วหรือเปล่าทุกคน ม้าแถวนี้ อ๋อ นี่ไง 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 เจออีกสองตัว <laughs> โอ้โห โอ๊ย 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 เจ็บ เจ็บ ฉันไม่อยากกินแอปเปิลเปลืองนะเนี่ย แต่พวกนายก็ทำให้ฉันต้องกินแอปเปิล ทิ้งก่อนทุกคน ธนูเยอะมาก เฮ้ย มีรองเท้า รองเท้าซ้ำ ทิ้งก่อน โอ๊ย นี่ไง ม้าจ๋า ขอของดี โอ้โห ยาอีกแล้วค่ะทุกคน ยารีเลือด โอ้โห ได้ obsidian มาเป็น สามสิบสอง บล็อกเลยนะ อ่ะ เช้าแล้วค่ะทุกคนมาเราจะมาต่อสู้กับ Wither กันดีกว่า ไม่รู้ว่าของเราจะโหดพอสู้หรือเปล่านะทุกคน แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่ ว้าย ว้าย โดนยาแม่มด เอ้ย โดนยาแม่มด อื้อหือ อะไร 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 หือ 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 โอเคทุกคน มา spawn Wither กันดีกว่า พร้อมแล้ว มาฮะ วางกันเลยค่ะ โอเค วาง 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 ใส่หัว ใส่หัว หนึ่งหัว สองหัว แล้วก็สามหัวเว้ย มันมาแล้ว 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 โอ๊ย ยังยิงมันไม่เข้าค่ะทุกคน มันยังป้องกันตัวเองอยู่ มันรีเลือด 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 ยังไงขอกินแอปเปิลทองก่อน ว้าย มันมาแล้วค่ะ มันมาแล้วค่ะ มันมาแล้วค่ะทุกคน นี่แน่ โดนลูกธนูฉันไป อุ้ย ธนูเราโคตรโหดอะทุกคน เฮ้ย อย่า อย่ามายุ่งกับฉัน เอาขวานฉันหน่อยไหม อื้อหือ ต้องใช้ธนูอย่างเดียวเลยทุกคน ไม่งั้นสู้มันไม่ได้เลย มันอยู่สูงมาก เฮ้ย แต่ว่าเลือดมันเกินครึ่งแล้ว เฮ้ย อะไร อะไร หืม หืม ป้องกันอะไร ป้องกันอะไรฮะ ป้องกันอะไร อุ๊ย <laughs> โอ้ มันดุมาก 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 แต่ก็ไม่เคยกลัวหรอกครับ เออ เออ วู้ฮู้ รอดตายค่ะทุกคน เวอร์ปะ ยังกินของแบบนิดเดียวเองอะ แค่กินแอปเปิลทองเฉยๆทุกคน แต่คือแบบว่าของอย่างอื่นเราโคตรโหดเลย เวอร์ ตอนนี้เราก็สามารถต่อสู้กับ Wither ได้แล้วนะคะทุกคน ถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จ วู้ฮู้ โย โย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  เออ วางสักหน่อยละกัน โอ้โห วางปุ๊บกลายเป็นเค้กธรรมดา <laughs> โอเคค่ะทุกคน ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ